ครับก็วันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆมา ปลูกบอนกระดาษด่างนะครับบอนในกระแสที่ดิ่งลงพสุธาไปแล้วนะครับตกยานอวกาศนะครับบอนกระดาษด่างขาวนี่นะครับเห็นไหมฮะ ตกยานอวกาศไปแล้วนะครับตอนนี้ลงสู่นรกนะครับลงสู่นรกแต่เราก็ยังมีต้นไม้ของเราอีกเยอะแยะโดยเฉพาะบอนกระดาษแล้วก็พวกโคโลคาเซียอะโลคาเซียนะครับก็มีอยู่ เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะบอนกระดาษเนี่ยนะครับมีตั้งแม่อยู่ประมาณ20ต้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเพิ่มจำนวนอีก2ต้นนะครับหลังจากที่2ต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายมาวันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆมา แนะนำวิธีการปลูกนะครับบอน กระดาษด่างขาวนะครับว่าวัสดุปลูกของ Mister M มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะ มาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับวิธีการเพาะชำนะครับ วันนี้เนี่ย Mister M จะแนะนำในการเพาะชำเป็นแบบ ชิ้นตานะครับเป็นชิ้นตาเนี่ยนะครับอันนี้ Mister M เพาะชิ้นตานะครับเพาะชิ้นตาทำให้ต้นไม้เนี่ยมีความโตความใหญ่นะครับไวกว่าเพาะไข่นะครับอันนี้แค่เพาะเป็นเวลา 71 72นะครับประมาณ 45 วันนะครับแต่จริงๆแล้วแค่เวลา14วันเขาก็แทงหลอดขึ้นมา1ใบแล้วนะครับ1ใบแล้วแต่อันนี้คือ45วันเนี่ย ก็ทำให้เขามี2ใบนะครับแล้วก็ใบที่2กำลังตั้งท้องแล้วนะครับกำลังตั้งท้องก็เลยว่าหลังจากเหลือ2ต้นตรงนี้ไม่ได้ขายครับเพื่อนๆไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะเอามาปลูกนะครับดูอาณาจักรบอนกระดาษของผมตอนนี้ แล้วก็มีหูช้างมีโคโลคาเซียนะครับไว้คลิปต่อไปก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาแนะนำมาเปิดสวนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสวนเล็กๆนะครับที่ทดลองกันทำมานะครับเพื่อความสนุกและความบันเทิงแล้วก็ความชุ่มชื่นเย็นหัวใจนะอ่ะ เรื่องวัสดุเพาะนะเดี๋ยวไว้เป็น EP ต่อไปก็แล้วกันตอนนี้ Mister M มี อยู่ที่ เขาเรียกว่าให้ ตรงพื้นที่ที่ Mister M เพาะอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะแนะนำนะครับทั้ง2สูตร3สูตรเลยทีเดียวนะ มาแนะนำนะครับวัสดุปลูกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ของ Mister M จะมีอยู่3อย่างนะครับมีอยู่3อย่างอย่างแรกคือกาบมะพร้าวสับนะครับแต่เป็นสับแบบหยาบๆเขาเรียกว่าสับเล็กนะครับสับเล็กนะแล้วก็มีเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์แล้วก็อีกดินนี่อันนี้นะครับเป็นดินปลูกของพี่สาวนะครับให้มานะครับเป็นเขาเรียกว่าดินปลูกในอุดมคติเย่นะครับดินปลูกในอุดมคติเดี๋ยวถ้าเราบอกว่าเป็นดินปลูกในจินตนาการจะซ้ำเขานะครับเราเลยบอกว่าเป็นดินปลูกในอุดมคตินะครับอย่างละ1ส่วนหมดเลยนะครับ1ต่อ1ต่อ1หมดเลยแล้วก็ เอาออกนิดนึงนะครับเอาออกนิดนึงเพื่อใส่ ตรงที่เราจะปลูกตรงนี้เราจะลองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับลอง สักประมาณ1 เซนติเมตรนะครับ1 เซนติเมตรนะให้พอที่จะไม่เห็นรูของกระถางนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับ วันนี้ปลูก2ต้นนะครับที่เหลือเราคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ สูตรของการปลูก อะโลคาเซียนะครับต้อง ทำให้มีวัสดุที่ปลูกลงไปเนี่ยโปร่งนะครับเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะหายวับไปกับตาแต่ก็ต้องมีวัสดุที่เก็บความชื้นไว้นะครับเก็บความชื้นไว้ประโยชน์ของมันนะครับแต่ละตัวนะครับเช่นเพอร์ไลท์เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลาเพื่อนๆเพาะเนี่ยเวลาเพื่อนปลูกหรือรดน้ำเนี่ยครับตัวเพอร์ไลท์เนี่ยจะลอยขึ้นมานะครับตัวเพอร์ไลท์จะลอยขึ้นมาแสดงว่าถ้าเวลาเขาแยกไปอยู่ในชั้นปลูกเนี่ยเขาก็จะอะไรครับ ดันตัวเองขึ้นมาทำให้มีช่องว่างในวัสดุปลูกในเนื้อดินที่เราปลูกนะครับกาบมะพร้าวสับนะครับเป็นกาบมะพร้าวที่ทำให้ เขาอุ้มน้ำนะครับมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่ตลอดเวลาและอีกอันหนึ่งคือดินปลูกนะครับ ดินปลูกตรงนี้แนะนำว่าต้องเป็นดินที่มีการล่อนนะครับอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล่อนเนี่ยไปเจอดินปลูกดินถุงธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อดินแข็งๆเวลาเรามาปลูกเนี่ยมันจะทำให้แน่นไวนะครับแน่นไวฉะนั้นแล้วแนะนำว่าต้องเป็นดินปลูกแบบร่อนๆนะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เอากระถางที่เราลองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ ใส่ลงไปประมาณ เท่าที่เราจะพอปลูกได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ทั้งสองกระถางเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอครับ นะก็จะเป็นเม็ดสีส้มๆแบบนี้นะครับใส่ก็ประมาณการเอานะครับประมาณการเอาก็ประมาณ1ช้อนชานะครับโรยลงไปนะครับโรยลงไป นะครับ ปุ๋ยนี้จะใช้เวลาในการอยู่กับ ต้นไม้ของเราประมาณ3เดือนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้วัสดุปลูกของเรานะครับโรยปิดเนื้อปุ๋ยนิดหน่อยนะครับปิดเนื้อปุ๋ยนิดหน่อย นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นี่นะครับเรียบร้อยต่อไปเราจะมาปลูกเลยนะครับ ต้นแรกนี้ Mister M จะยอมนะครับหรือรากให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับหรือรากให้เพื่อนๆเห็นเลย เนาะเวลาการเอาออกก็มือคีบแบบนี้นะครับคีบต้นไม้แบบนี้แล้วก็ดัน ดูด้านล่าง เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้เป็นวัสดุเพาะนะครับดูรากสิครับ นะครับนี่เพาะจากชิ้นตามาเรามาดูชิ้นตากันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงแกะนี้เบาๆนะครับแกะแบบนี้เบาๆเนาะ พยายามให้รากเขา กระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด โอเคครับ Mister M จะให้ดูนี่เห็นไหมครับนี่คือชิ้นตานะครับนี่คือชิ้นตาเห็นไหมมันจะงอกออกมาตรงตาของตัวเนื้อของบอนนะครับตัวเง่าของบอนกระดาษตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จับลงไปวางนะครับจับลงไปวางจัดระเบียบให้เรียบร้อยเห็นไหม จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปนะครับ ใส่วัสดุปลูกลงไป ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยแล้วก็ บีบอัดนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาอยู่ตัว นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อย1ต้นเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับมันยากตรงไหนเพื่อนๆมันยากตรงที่เราต้องเตรียมอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะ การเทคนิคของเราก็คือว่าเวลาเราใส่ดินหรือปลูกต้นไม้เนี่ยอย่าให้เกินนะครับอย่าให้เกินหรือพอดีกับกระถางเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะ ทะลักออกมาหมดนะครับก็ให้เหลือไว้ประมาณสักครึ่งเซนหรือ1เซนก็ได้นะครับกดอัดแบบนี้แต่เราจะทำนูนๆตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนมาก Mister M จะทำนูนๆตรงกลางแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้โคนเขาโดนน้ำเต็มๆนะ แบบนี้เสร็จแล้ว1ต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งก็เอาออกเหมือนกันแบบนี้นะครับดูนะครับอันนี้ก็ บอนกระดาษด่างนะแต่ด่างน้อยนะครับด่างตรงนี้นะครับด่างตรงนี้แล้วก็ด่างตรงนี้แต่ดูหลอดใหม่เขาเห็นไหมครับ มาด่างเลยทีเดียวเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับเนี่ยมาด่างเลยเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วบอนกระดาษที่เพาะจากชิ้นตาที่ Mister M เพาะนะ 100% ครับเพื่อนๆ 100% คือด่างทุกต้นนะครับด่างทุกต้นนะ 100% เห็นไหม รากเขาโอ้โหรากเดินดีทุกต้นสวยงามทุกต้นเลยนะครับ คราวนี้เราจะไม่รื้อนะครับไม่รื้อนะครับก็วางลงไปเลยนะ วางลงไปนะครับจัดให้ อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อเวลา ต้นไม้เขาออกเขาจะได้ออกทรงพุ่มสวยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วัสดุลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดด้านข้างก่อนนะครับกดด้านข้างให้ตรงกลางนูนๆเป็น ภูเขาแบบนี้นะครับ เป็นภูเขาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเป็นการปลูกบอนกระดาษง่ายๆนะครับง่ายๆมันยากตรงที่ว่าเราจะเพาะขึ้นมาเป็นเมื่อไหร่แค่นั้นเองเสร็จเรียบร้อยทั้ง2ต้นนะครับ ก็วันนี้Mister M มาแนะนำเพื่อนๆในการปลูกบอนกระดาษนะครับแม้ว่า บอนกระดาษจะดิ่งลงนรกไปแล้วนะครับแต่ก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับเขาก็จะกลับมาอีกเพราะว่าต้นไม้พวกนี้เป็นไม้สากลนะครับเป็นไม้กระแสเป็นไม้ยอดนิยมฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับส่วนใครที่มีอยู่ก็ถ้าไม่ได้ขายก็เก็บไว้ก่อนส่วนใครที่ได้ขายก็ ช่วยกันขายในราคาที่เป็นปกตินะครับ นะครับเอาละครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับในช่อง Mister M นะครับในการทำต้นไม้นะครับอยู่ในรายการ BM Plant นะครับ BM Plant ก็ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ